นมเป็นสารอาหารที่ดีสำหรับแมวหรือไม่ ในนมมีสารอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับน้องแมวนะคะ แต่เนื่องจากในนมมีน้ำตาลแลคโตส ซึ่งน้องแมวไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสหรือน้ำตาลนมนะคะ ทำให้น้องแมวกินเข้าไปและเกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ เพื่อนๆอาจสงสัยใช่ไหมคะ ว่าแมวไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำตาลในนมหรอ จริงๆแล้วหลังจากที่น้องแมวเกิดจนถึงอายุ ห้า สัปดาห์นะคะ น้องแมวจะมีเอนไซม์ย่อยน้ำตาลนมมากพอ แต่เมื่อน้องแมวเข้าสู่ช่วงหย่านมแล้ว เอนไซม์ย่อยน้ำตาลในนมจะลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สรุปว่านะคะ น้องแมวกินนมได้นะคะ นมมีสารอาหารที่ดีสำหรับน้องแมว แต่ก็ทำให้น้องแมวท้องเสียได้ค่ะ ถ้าเกิดกินปริมาณที่น้อยๆ ก็อาจจะไม่ทำให้ท้องเสียนะคะ แต่ถ้ายังกินน้อยๆ และท้องเสียอยู่ ก็ควรจะให้น้องแมวงดนมไปนะคะ ถ้าน้องแมวชอบกินจริงๆ ก็สามารถเลือกนมสำหรับแมวโดยเฉพาะนะคะ จะมีน้ำตาลนมน้อยกว่าค่ะ เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะ ว่านมเป็นอาหารที่ดีสำหรับน้องแมวหรือเปล่า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ